ขณะนี้ท่านกำลังชมบทบาทการแสดงหน้าเวทีครับ จากผู้นำทีมงาน นีโน่สุดที่รักน้องอ้อมณัฐฐามณีมาลัยนาค แน็กกี้เดอะคอมเมดี้น้องนายเดอะคอมเมดี้ น้องบอลเพชรมณีน้องนุกเพชรมณีน้องเจดารา อะไรมาเป็นจากท้องเรื่องชมผลงานการแสดงหน้าเวทีครับ นั่งชมตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการ ท่านผู้ชมจะเข้าใจ กับผลงานการแสดงในท้องเรื่อง
เป็นเจ้านี่ลำบากนะ ต้องลำตลอดเลย เดินมาจะขึ้นเตียงก็ต้องลำจะไปไหนก็ต้องลำกูอยากรู้ว่าตอนเขาขี้เขาเดินไปลำเปล่าวะ
ไม่ล้ำ
ก็ไม่แน่หมาเขาต้องลำตลอด
น้องสาวเรา
งั้นก็ต้องเป็นโถส้วมพิเศษนะเวลาขี้และลำ
สมกับ อิสระนะพี่
ไม่ธรรมดา น้องสาวเรานับวันยิ่งโตยิ่งสวย
ถวายบังคม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สงสัยเจ้าจะร้อนมาใส่เสื้อแขนกุดมาเลยวันนี้
มันไม่เกี่ยวมันดีไซน์เขา มึงมีขี้สงสัยเจ้าจังเลย
ไม่มีใครใส่มันก็ดูดิ
พระจอมวัง อิสเรศ มาเป็นคู่ จอมขวัญ อิระวดี
เราต้องนั่งรออย่างนี้อีกนานไหม
นี่ก็ ทุกคนก็นั่งอยู่มึงมีปัญหาอยู่คนเดียวเนี่ย
กูถามมึงมึงคุยกับกู
มึงก็อยู่กับกูอยู่แล้วเนี่ย
เอกสตรีคู่บุญ เอ่ยบารมี
รักนะ
เป็นนารีนางนาค เอ่ย ผู้พัสดา
กูไปกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อน
เจ้านาย นั่งบ่นอะไรพึมพึมพำพำฮะ
ไม่หิวข้าวใช่ไหมท่าน
ไอ้นายมันหิวข้าวพระเจ้าค่ะ
หิวข้าวจ้ะ
เอาเส้นอะไร
อะไร
เดี๋ยวกูสั่งให้เลยนะตรงนี้เลยนะ
เอาเดินต้องไปสั่งใครนู่นนี่น้องเจ ขอบคุณนะครับที่มอบรางวัลให้กับน้องเจดารานะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ศิลปินจาก ลุ่งโลดดาราลิเกพิจิตร
ไม่ใช่
คนละคนแล้ว
ไม่ใช่
ดาราเหมือนกันนะ
คนละคนกัน
อ๋อนึกว่าลิเกพิจิตร
เดี๋ยวนะ
ข้าพเจ้าอิสราเอล ต้องขอขอบใจเหล่าทหารคู่ใจของข้าทุกๆคน
พระเจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น อดิศร อินทราอินทร
พระเจ้าค่ะ
อารยัน ซึ่งเป็นเพื่อนรัก ตั้งแต่เรียนที่สำนักดาบด้วยกัน
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
แล้วก็เจ้านายอีกด้วย พร้อมกับหมู่ขมนตรีทุกๆคนนางสนมทุกๆคนด้วย
องค์อิสราเอลพระเจ้าค่ะ และตั้งแต่ก็หม่อมฉันเกิดมาก็หม่อมฉันก็มีนายเพียงแค่คนเดียวคือพระองค์ก็หม่อมฉันขอให้สัญญาตราบสิ้นลมหายใจก็หม่อมฉันก็หม่อมฉันจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์จนกว่าชีวิตก็หม่อมฉันจะหาไม่พระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากอารยัน
กระหม่อมชั้นอินทราคนนี้ก็เช่นกัน แม้ว่ากระหม่อมชั้นอินทรา จะเป็นพี่ชายแท้ๆของอิราวดี แต่เมื่อถึงยามที่ต้องทำหน้าที่กระหม่อมชั้นก็จะขอลบเคียงบ่าเคียงไหล่เช่นกันพุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมาก
กระหม่อมฉันอินทร์ ก็จะขอเป็นข้ารองบาทพระองค์ท่านจนกว่าชีวิตของกระหม่อมฉันอินทร์จะหาไม่พระเจ้าค่ะ
เกล้ากระหม่อมอดิศรก็เช่นกันพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันก็เหมือนกันจะอยู่เคียงบ่าเคียงไข่พระองค์ท่านตลอด
เคียงไหลเคียงไหล
เคียงไหล่พระองค์ท่านตลอดไป
เจ้านี่เปรียบเสมือนตลกหลวงในพระราชวังของข้าเลยนะ
ใช่แล้วเจ้าค่ะวันไหนว่างก็หางานได้
อีกแล้วดีว่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดนี้กองทัพอุเรนทรยกมาเพื่อชิงตัวฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อินทร์
ยังไม่มีใครเขาตกใจเลย